อ่ะต่อเลย
จะดูตำราจะดูวิชาอะไรวุ่นวายก็สอบ สอบ สอบประจานต้องตรงใจ
ไม่มีเรียนก็ล้วนแกล้งเล่นดนตรีร้องยังไงจะถูกคีย์ ขอสี ทฤษฎี ผิดได้ไง แข่งกีฬาก็ต้องให้
เป็นให้ไปกับเกมจะขอเขียนยังไง เว้นไม่ถูกเสมอ
เว้นเนาะเว้นเนาะ
ในคำถามอะไรไม่รู้เข้ามาให้เธอ แต่ว่าชอบบางทีแต่ไม่มีไม่ไหว อยากจะทำ ทำ ทำ ทำให้รู้ไป นั่นก็ต้องดีดีนี่ก็ต้องเดินเดิน
ก็ไม่รู้จะเยอะไปไหน
อย่าไปกลัว
รู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้
วัยรุ่นครั้งเดียว ในชีวิต
ตัวดำจัง
ไม่ใช่เบาเบา กลัวว่าอยากให้กัน ขอทำในใจ
เป็นไรเนี่ย นักหลวง นักหลวง
ว่ารักก็ดูไม่ง่ายเท่าไรต้องทำตัวพิเศษยังไง ตลกยังไง ให้มันถูกใจเธอ
เสียงมันเป็นไง
กีฬาก็ต้องให้
แต่ให้ไปกับเกมก็ขอเขียนยังไง เล่นไม่ถูกเสมอ ในคำถามอะไรไม่รู้เข้ามาให้เธอ แต่ว่าชอบบางทีแต่ไม่มีไม่ไหว อยากจะทำ ทำ ทำ ทำให้รู้ไป นั่นก็ต้องดีดี
โอ้ยก็
อย่าไปกลัว กลัว กลัววัยรุ่นครั้งเดียว ในชีวิต
ไม่ใช่เบาเบา
ก็มันอยากให้เขา จะทำ ทำ ทำ ทำ
งงอ่ะ
ไป งั้นก็ต้องดีดีดีก็ต้องโดน อย่าไปกลัว
ใส่เป๋าไว้ดีๆตังค์
กลัว กลัววัยรุ่นครั้งเดียว
ใส่ไม่ดีมันลง
ไม่ใช่เมาเมา
มาทำไมหยองก่อน
มันไม่กลัวมันอยากให้กันแล้ว
ใครบอกให้มา ใครบอกให้มา
ก็ทำด้วย
ใครบอกให้มามาเอง
ใจ จบแล้วมึงจบแล้ว
ใครสั่งให้มา ใครสั่งให้มา
ยังไม่รู้ ตลกตอนจบเว้ย
ใครสั่งให้มา